สวัสดีค่ะ มินนะคะ ตอนนี้เป็น General Manager อยู่ที่ CREATIVE TALK แล้วก็ RGB 72 ค่ะ เป็นหัวหน้ายุคนี้มันไม่ง่ายเลยนะคะ
มิ้นกับ CREATIVE TALK นี่เรารู้จักกันมาในฐานะแรกในฐานะอะไร
มิ้นเป็น Audience ก่อน
อืม
ตั้งแต่ CREATIVE TALK หนึ่งหนึ่งเลยนะ
อืม
ที่แบบยังจัดแค่ไซส์ไม่ถึง100คน
โอ้ตั้งแต่ตอนนู้นน่ะที่จัดที่รัชดาอ๋อ Launchpad
Launchpad Launchpad ถูกต้อง
My God นี่คือครั้งที่หนึ่งจริงๆเออเออ
<laughs> ใช่ แล้วก็มาเรื่อยๆค่ะ จนปีหลังๆ เริ่มเป็น volunteer
อืม
ก็มาช่วยงานแหละ แล้วก็มาเป็นพนักงานปัจจุบัน
อืม
manager แล้ว เริ่ม manage งาน
อ่า
มากขึ้นค่ะ
แล้วก็เป็น General Manager นะอันนี้คือฝั่งที่ว่าเส้นทางของ CREATIVE TALK ใช่ไหมเออมาเส้นทางของมิ้นมั่ง
เจอใช่ การ เติบโต ใช่
แล้วเส้นทางในการทำงานของมิ้นอะจนวันนี้เป็น General Manager อะมิ้นเริ่มจากอะไรมาจ๊ะ
ตอน ก่อนจะเรียนจบอะมิ้นท์น่ะเป็นติวเตอร์ก่อน
อืม อืม
ก็เป็นแบบติวเตอร์สอนตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไปสอนน้องๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอดีแม่น้องเขาก็มีธุรกิจเขาก็ชวนไปทำงาน
อืม อืม
ก็เริ่มจากการเป็นจริงๆเหมือนจะกึ่งๆบัญชีเหมือนกึ่งๆเลขาแหละ ก็คือทำงานติดตัวเจ้านาย
อ่า
ทีเนี้ย การทำงานติดตัวเจ้านาย skill ที่เราได้จริงๆมันก็คือ management มัน manage ทั้งงาน
อืม
manage เจ้านาย
อืม
แล้วก็ดูหลายๆหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่ม shift มาเป็นสายไอทีสายอีเวนท์ที่จริงจังมากขึ้น
แต่ก็ยังอยู่กับเจ้านาย
อย่า หมายค่ะ ตอนเจ้านายอะก็เป็นบริษัทที่เป็นธุรกิจ เป็นทำแบบ การผลิตแล้วก็การค้าขายอะไรเงี้ยเป็นหลักค่ะ แต่ว่าถ้าในเชิงที่เป็นอีเวนต์แล้วก็เป็นเอเจนซี่เลยอะมาทำที่นี่ เริ่มต้นที่นี่เหมือนเปลี่ยนสายแต่ยังอยู่ใน
อืม
skill งานคล้ายๆเดิม มิ้นท์อะส่วนตัวเป็นคนทำอะไรไม่เก่งเลยพี่โจเป็นแบบ
อืม
จะให้ทำกราฟิกก็โอ้มันก็ออกมาประดักประเดิดแบบกว่าจะเสร็จอะไรเงี้ยเหมือนเป็นคนที่ลงมือทำอะ
อ่าอ่า
แล้วเราใช้พลังงานเยอะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทำให้ดีไม่ได้ แต่ว่าเราจะใช้พลังงานไปกับมันเยอะมาก
อ
แต่พอการจัดืการอ่ะเหมือนมันชิลสำหรับเรา
ม
เหมือนเรามองถอยออกมามองได้ เข้าไปเล่นได้ เหมือน
เหมือนมันเป็นทางของเรามากกว่า
ใช่เหมือนมันเป็นจังหวะที่มีน่ารู้สึกว่ามันตรงกับเพจของเราอะ
อ่า
มากกว่า แล้วก็พอ room ของการ management น่ะแรกๆมันก็คิดว่าเออเราจัดการได้ แต่ที่จริงอะถ้าเกิดหน้างานมันเปลี่ยน situation มันเปลี่ยน มันคือมี skill อีกแบบเป็นล้านๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้กับการ management ไป ก็เลยเหมือนสนุกกับสายนี้แล้วเราก็
อืม
ไม่เหนื่อยกับมันเท่ากับแบบการลงมือด้านอื่นอะไรเงี้ย
ที่แต่ที่มินพูดมาน่าสนใจสองเรื่องเรื่องแรกคือที่มินบอกว่ามินถนัดเรื่องการ
อืม
manage มากกว่าลงมือทำเอง
อืม ใช่
อันนี้เหมือนเป็นเป็ดเนาะว่าไหม
ใช่
เออ
สายที่เรียนไหม เออ
เออ
สิทธิพี่เซ็นน้องอีก
เออเออ
ก็คือความมัลติมีเดียมันทำให้เราอ่ะรู้กว้าง
อืม generalist
generalist ใช่
อ่าอ่าอ่า
ถามว่าลงลึกอ่ะก็ได้เรียนรู้ได้ลองทำแต่มันก็มีเก่งบ้างไม่เก่งบ้างได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้างแต่แบบสุดท้ายอ่ะ
อืม
เป็ดๆอย่างเราอะสุดท้ายเวลาออกมาเราจะเจอแบบเพื่อน เราที่อยู่ในสายงานต่างๆหรือว่า เออเป็น specialist ต่างๆอ่ะที่หลากหลายมากๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
บังเอิญตอนนี้เราอยู่ในสายที่ยังเป็น generalist ในการมองภาพ arrange ให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้มากกว่า
เขาเรียกรู้รอบ
ใช่ใช่
มองรอบๆได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
กับอีกคำหนึ่งที่คนมักจะเอามาคู่กันก็คือ specialist
ใช่
อ่าอ่ามิ้นมีความ specialist เรื่องไหนไหม
เออ
ทำไมนานจัง
เออ
<laughs> หรือ specialist ของเราคือการจัดการ
ก็อาจจะอย่างนั้น
เออ
มันเหมือน specialist แหละรู้กว้างกับรู้ลึกอะจริงๆอะ
เออ
skill ในการเรียนรู้อะมันคล้ายๆกันคือรู้ลึกเขาก็คือโฟกัสไปเลย
อืม
deep ไปเลยรู้ไปอีกรู้ไปอีกแต่รู้กว้างอะมันก็คือเราต้องกว้างออกไปอีก
อ่า อ่า เออ อ
กว้างออกไปอีก
ืม
ยิ่งเรารู้ว่าฝั่งลึกอะทำอะไรได้เท่าไหร่อะมันทำให้เราอะบริหาร
ยิ่งกว้างเข้าไปอีกอ้าว
ใช่บริหารจัดการเลือกการ วางคนเลือกการวางงานอะ ได้คล่องมากขึ้นมินว่าสุดท้าย skill การเรียนรู้อะมันเราแค่ไปคนละฝั่ง
คนละฝั่งแค่นั้นเองอืมอืมอืมกับอีกเรื่องที่ตะกี้ฟังแล้วน่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ
ใช่ใช่
มิ้นมาทางสาย manage
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเป็นหัวหน้าเลยซะทีเดียว
ไม่
คืออยู่ข้างๆคนที่เป็นหัวหน้าแต่วันนี้มิ้นเป็นหัวหน้าด้วยการ
ใช่
manage กับการเป็นหัวหน้าต่างกันไหม
ต่าง ต่างตอนเป็น PM อมอะเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีเพราะสิ่งที่เราโฟกัสอะมันค่อนข้างชัดเจน
อืม
มันคืออยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้างานแบบนี้ไทม์ไลน์แบบนี้
งานหัวหน้าคือคนนี้
ใช่
งานคืออันนี้เออ
ใช่ไทม์ไลน์แบบนี้แต่ตอนที่จังหวะที่ shift ขึ้นมาปีแรกที่เป็น General Manager
อืม
โอ้โหแบบ ฟ้าถล่มดินทลาย
<laughs> เอ้า
มัน
ตำแหน่งใหญ่นะ
โอ้โหพี่โจ
เออ
มันไม่ใช่แค่เรื่องงาน
เออเออ
งานอ่ะยังต้องรู้อยู่
อ่าอ่า
มันต้องรู้ว่าทุกคนทำอะไรไหนจะมีทีมอีกต้องบริหารทีมทีนี้เริ่มบริหารทีมมันไม่เคยมาก่อนตอนที่บริหารคนกับคุยกับคนไม่เหมือนกันเลย
อืม
เหมือนเราต้องคิดในหมวกของเขาด้วยว่าcareer path เขาจะเป็นยังไงความรับผิดชอบตอนนี้เขายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเติบโตในทิศทางไหนตอนนี้เขาเก่งอะไรแล้วเรากำลังพัฒนาอะไรเขาอยู่
อืม อืม
แล้วต้องทำอย่างเงี้ย กับทีม
อืม
ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม general manager มีน้องบริหารข้างบนอีกมีเจ้านายที่แบบมินแกอย่างนั้นแกอย่างนี้
เออเออ
ฉันคาดหวังแบบนั้นฉันคาดหวังแบบนี้เหมือนสิ่งที่เราต้องดูอะ สเกลมันปุ๊บ ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว
อืม
มิน่ารู้สึกว่า สิ่งที่ไม่เคย manage ก็ต้อง manage
อืม
ยิ่งสูงมันยิ่งหนาวเนาะ
อืม
มันก็แบกรับความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นหลาย ๆ อย่างมากขึ้นอะไรเงี้ยตอนเป็นหัวหน้าเราไม่ได้ดูแค่งาน
อืม
เราดูคนเราดู part ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง อาจจะทีม อาจจะองค์กรไหมอาจจะแบบลูกค้าด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมีเรื่องให้เราต้องคิดในหัวเยอะ
อืม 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 งั้นจริงๆแล้วอะมิ้นว่าหัวใจสำคัญเลยอะของการเป็น manager ที่ดีในสไตล์ของมิ้นนะ
ในสไตล์ของมินโอเค
เออเออในสไตล์ของมิ้นอะคิดว่ามีอะไรมั่งเออ
มินว่าสไตล์หัวหน้าแต่ละคนอ่ะ
อืม
เขามีสไตล์เป็นของตัวเองบังเอิญของมินอ่ะมินเป็นหัวหน้าใจดี
อืม
มันก็หลาย ๆ อย่างมันก็โอเคดาบสองคมมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยการเป็นหัวหน้าที่ดีต้องเป็นตัวอย่างตัวอย่างคือต้องทำให้เขาเชื่อ
อืม อืม
มินคิดว่าสุดท้ายอ่ะการเป็นหัวหน้าที่ดีอ่ะมันไม่ใช่คนออกคำสั่ง แต่มันคือตัวอย่างที่เดินไปด้วยกัน
อืม
มันคือคนที่เราไม่ทิ้งใครอ่ะไว้ข้างหลัง
อืม
สำหรับมินนะ
อืม
สไตล์มินนะคือมินนะไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ ถ้าใครไม่พร้อมไปกับเรา มินก็พร้อมที่จะให้เขาอยู่ในที่ที่เขาฟิตกว่า
อ๋อ โอเคนึกว่าแบบมิ้นก็พร้อม
เออ ที่จะทิ้งเขา <laughs> ไม่ใช่มินอะมินก็ต้องคุยคือสุดท้าย
จะทิ้งเขาไป <laughs> มิ้นก็ จะหาต้นไม้และตุ๊กตาไปอยู่เป็นเพื่อน
ใช่ไหม คือสุดท้ายเหมือนแบบเวลาเราเป็นหัวหน้าเราไม่ได้ไปคนเดียว เราไปกันทั้งทีม
เออ อืมอืม
แล้วถ้า เราก็พยายาม push ทั้งทีมให้ไปพร้อมเราแหละ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดในระหว่างทางอะมันก็ต้องมีการพูดคุย มีการทำงานร่วมกันอยู่แล้ว เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่า nature ของใครที่เขาอาจจะไม่ฟิตกันกับทีมเราอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้ทีมเราไปได้ช้าลง
อืม อืมอืม
เออ
ไอ้นี่ยากเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะเราด้วยความเราสาย
ใช่
people อ่ะ
ใช่
เราใจดีเราก็อยากจะอุ้มไปด้วยกันไอ้จังหวะตอนเราไปอุ้มคนที่กำลังมีปัญหาคนที่ไม่มีปัญหาเขาก็รู้สึกว่า
ใช่
ทำไมอ่ะอืม
สุดท้ายนี่ก็คือการบริหารคนอะ
อื
มันยากนะทำงานกับคนอะมันยากยากแบบมินเชื่อว่า
ม
management manager ทุกคนจะเจอจังหวะที่ ไม่อยากเจอคนแล้วอะ
อืมอืมอืม
ฉันอยากอยู่กับคอมอยากอยู่กับ paper อยากอยู่กับงานแล้วเหมือนเหนื่อยกับคนอะมินว่าทุกคนอะเจอ
เออแล้วจะ motivate ตัวเองขึ้นมาไงสมมติมันมีจังหวะที่บางทีเรา drop อยู่แล้วแหละ แต่เราต้องเป็น role model นี่ใช่ป่ะเราต้องไปซ่อมทุกคนแต่จังหวะที่เราเฮ้ยเราก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมิ้นแบบมีวิธีเอาพลังกลับคืนมายังไง
โอ้ หลักๆเวลาทำมินอาจจะมีสองอย่าง
อืมอืม อืม
อย่างแรกคือมินตัดทุกอย่างนะช่วงห้วงเวลานั้นที่เราเครียดเราเศร้าเราหงุดหงิดมันเป็นอารมณ์อยู่แล้วแหละมินน่ะแบบ
อืม อ่า
พยายามตัดออกไปเลยอะหมายถึงว่าขอแป๊บหนึ่งขออยู่กับตัวเองก่อน
อืม อืมอืม
ขอไม่มีเรื่องเหล่านี้ก่อน แล้วค่อยๆ manager เอาทุกอย่างมากาง
อืม
แล้วก็ prioritize มันใหม่
อืมอืม
หรือ จับกลุ่มอะเป็นคนชอบกลุ่ม grouping
อืม เออเป็นพวกชอบจัดของเหมือนกัน
เออ ไม่ชอบ grouping ว่า
<laughs> เออ
เรื่องเนี้ย มันเกี่ยวกับอะไรแล้วแต่ปัญหาครั้งนั้นที่เจอด้วยอะค่ะพี่โจว่าแบบ
อืม อืมอืม
เรื่องนี้เราจะจัดการด้วยวิธีไหนอันเนี้ยคือคุยได้ถ้าคุยแล้วไปกันต่อมินก็จะค่อยเอามาคุยเหมือนเราอยากตัดเพื่อตั้งสติ
อืม
ก่อนขอตั้งสติก่อนอยากเอาอารมณ์ให้น้อยที่สุดตอนที่จัดการปัญหา
อืม ดีนะก็คือตอนแรกเลยตั้งหลักก่อน
ใช่
คือตอนไม่ตอนแรกต้องแบบตัดก่อนตัดแล้วก็ตั้งหลัก
อืม ตั้งหลัก
แล้วก็เรียงลำดับอีกที
ใช่
อืมอืม
มิน่าใช้วิธีนี้ถ้ามันเอาอยู่แต่ถ้า
อืม
มันตั้งสติไม่ได้ที่แบบ
เออเออ
จังหวะสติแตกแน่นอนว่าพี่โจเป็นหัวหน้า
อืมอืม
<laughs> พี่โจ ย่อมเห็นตอนนี้มิน
มันก็ต้องเป็นงานของพี่โจ้ต่อสิคะ
ใช่ ใช่คือตอนที่สติแตกอ่ะมันไม่ไหวจริงๆมันคือแบบ
เออเออ
เวลามันก็เร่ง
อืม
ปัญหามันก็มา
อืมอืม
หลายอย่างก็ต้องจัดการมิ้นก็เลยต้องหาคนที่ ช่วยมิ้นหน่อย
อืม
เป็นโค้ชที่มองจากข้างสนามให้มิ้นหน่อย
อืม
ตอนนี้มิ้นกลายเป็น player แล้วอะ
อืมอืม
ขอโค้ชหน่อย
เฮ้ยเปรียบเทียบได้ดี คือมันเหมือนแบบในสนามมันจะมีกัปตันทีมอยู่คนหนึ่ง แล้วมันก็ต้อง
ใช่
cheer up ว้าวนู่นนั่นนี่อะไรติดปลอกแขนใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไป อืม ใช่
เสร็จแล้วสักพักมันก็จะมีบางจังหวะแหละที่แบบเขาก็ต้องตะโกนออกมาที่โค้ชข้างสนามเหมือนกันว่าเอ้ยไม่ไหวแล้ว
<laughs> ใช่ใช่แบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ก็หาคนนั้นค่ะ
อืมอืมอืม
มิ้นอะถ้าเรื่องงานมิ้นอาจจะมีพี่โจจริงๆเรื่องส่วนตัวก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะมีคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจ
อืม อืมอืมอืม
เราช่วยเป็นโค้ชในเรื่องนั้นๆให้เรา
อืม อืม
อันนี้มันก็อยู่ที่ประสบการณ์แหละว่าเรื่องเนี้ยเราคุยกับใคร
อืม
ใครที่เราคิดว่าแนวคิดเขาอะไปกับเราได้
อืม
ไม่ใช่ว่าปรึกษาใครก็ได้นะ
อืม
เนาะพี่โจ
มันต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าใช่อ่ะที่คุยด้วย
ใช่ ใช่กับเรื่องนั้นๆเลยอะมิ้นท์อะก็จะมีสองวิธีคือพยายามตั้งสติตัวเองก่อน
อืม อืม อืม
ตั้งไม่ได้งั้นเอาคนที่ตั้งได้
อืม
คนที่แบบตบๆแบบมิ้นเขย่าตัวมิ้นมึงใจเย็นๆก่อนแบบเนี้ย
เป็นสติให้เราแป๊บนึงก่อนเออ เออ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  เออ
ใช่มิ้นท์อะหาคนนั้น
คือบางทีการ call out การขอความช่วยเหลือไม่ใช่เป็นการบอกว่าเราอ่อนแอนะแต่เป็นการกล้าด้วยซ้ำที่จะบอกว่าเฮ้ยมีใครสักคนมาช่วยกันได้บ้างไหมแล้วทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะได้แสดงความแข็งแรงของเขาด้วยนะ
ใช่
อืมเฮ้ยมีคำถามหนึ่งอยากชวนถาม มันจะชอบมี บางทีก็เป็นเจ้าของบ้างละหรือบางทีก็อาจจะเป็นเราเนี่ยแหละ
อืม
ที่รู้สึกว่า ถ้าอยู่นานๆควรจะได้เปลี่ยนเป็นหัวหน้าบ้าง
อืม
จริงๆแล้วอะเราทุกคน เหมาะกับการเป็นหัวหน้าไหมหรือการเป็นหัวหน้ามันเป็นการ proof ไหมว่าเราประสบความสำเร็จถ้าทั้งชีวิตเลยอะ ไม่ได้เป็นหัวหน้าคนนี่เราผิดปะวะมินคิดยังไงมั่งกับการเป็นหัวหน้าเออเออ
เคย เมื่ออดีตอะเคยคิดว่าการเป็นหัวหน้า
อืมอืม อืม
มันคือแบบมันคือการเติบโต
อืม
มันคือเส้นชัยถัดไปถึงวันหนึ่งแบบเรารู้สึกว่าคนที่ประสบความสำเร็จอะคือคนที่เป็นหัวหน้า
เป็นเจ้าคนนายคนอีกแล้ว
เออเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างมินารู้สึกว่าสิ่งนั้นอะคือ
เออ เออ เนี่ยแหละ proven เออ
proof ชีวิตซึ่งจริงๆอะ
รับปริญญาทางการเป็นพนักงานคือการเป็นหัวหน้าคนอืม
ใช่ ใช่แต่จริงๆอะแบบอายุเหรอพี่โจ
<laughs>
<laughs> มันไม่ใช่แต่เรารู้สึกว่าสุดท้าย
ประสบการณ์แหละประสบการณ์แหละ
ประสบการณ์มันทำให้เรารู้ว่า ความสำเร็จในชีวิตอะ
อืม
มันขึ้นกับ ความพอใจและความสุขของคนนั้นๆอะคือบางคนอะเขา
อืม
happy มากเลยนะกับการที่เขาเป็นลูกน้องแบบนี้
อืมอืม
มินเจอน้องในทีม น้องที่เคยบริหารอยู่อะมีน้องคนหนึ่งก็คุยกับมินเลยว่า พี่มินหนูอะ ชอบตรงนี้แล้ว
อืม
หนูไม่ได้อยาก ขึ้นเป็นหัวหน้าตรงนั้น
อืม
เหมือนตอนนั้นอะตำแหน่งหัวหน้ามันดันว่างพอดีแบบคนเก่า
ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อใช่เราก็แบบเฮ้ย องค์กรแน่นอนก็อาจจะดูคนในกันก่อนเพราะคนในเนี่ยอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าองค์กรเราเป็นยังไง
อืมไว้ใจได้
ใช่ผ่านงานกันมาแล้วรู้งานการ
เออ
shift ขึ้นมาเป็นหัวหน้าโปรโมทขึ้นมาเป็นหัวหน้าจริงๆก็เป็นทางเลือกที่โอเค
อืม
เราก็มองน้องในทีมแต่น้องคนนี้ก็คือบอกเลยว่าไม่นะ หนูต้องการแบบอยู่ตรงเนี้ยหนูชอบที่ทำและหนูคิดว่าหนูอะ
อืม อ่ะ
lead ทีมไม่ได้
อืมเอ้ยเก่งเนาะ
เขารู้เลย ใช่
วิเคราะห์ตัวเองเรียบร้อยเลยเออ
ใช่เขารู้สึกว่าเขาอะ lead ทีมไม่ได้แต่เขาอะชอบที่จะ
อืม
follow บางอย่างเขาชอบการทำงานที่
อืม
วางกฎเกณฑ์ชัดเจนมาให้เขาเลย
อืม อืม
เขา happy แบบนี้เลย
อืม
ดังนั้นค่ะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนกฎเกณฑ์เขาจะต้องนำทีมเขาจะต้องเป็นผู้นำมีลูกน้องในทีมเยอะๆไม่เลย
อืม
เขาบอกเขา happy กับตรงนี้เลย
อืมอืมอืม
เจอหลายคนมากแล้วยิ่งทำงานเราเจอน้องไปเรื่อยๆพี่โจช่วงหลังแบบเจออย่างเงี้ยมากกว่า2-3คนอะ
อืมถ้าชัดเจนอย่างนี้อาจจะเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จ
ใช่
ในหน้าที่การงานนะ
ใช่
ว่าแบบอยู่ในที่ที่ตัวเอง happy ละ
ใช่เผลอๆเราก็เจอบางคนที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าโดยที่เขาไม่พร้อมอะองค์กรมองว่าพร้อมหรือเขาอาจจะมีแนวคิดเหมือนมิ้นเมื่อก่อนว่าการเป็นหัวหน้าคือการพิสูจความสำเร็จในชีวิต
อืมอืม อืม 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 อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายพอเขามาเป็นหัวหน้า
อืม
มัน hurt กว่าเดิม เขารู้สึกว่าทุกอย่างยุ่งเหยิงไปหมดเลยทำไมเรื่องนี้ก็ต้องคิดทำไมเรื่องนั้นก็ต้องทำทำไมประชุมอีกแล้วทำไมหัวหน้ากดดันขนาดนี้ไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนที่บอกมาเลยให้ทำอะไร
อืม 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 อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม
เจอเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะการเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าคนนายคน
อืม
ไม่ได้ proof อะไรสำหรับมินนะสำหรับมินนะมินรู้สึกว่าแบบไม่ได้
เออเออ
proof
เออ
คนที่อยู่ในจุดที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองพอใจแล้วมีความสุขอ่ะอันนั้นนะ proof
เออว่าคุณเป็นคนทำงานที่สำเร็จมากกว่า
สำ ใช่ใช่สำเร็จมากกว่า
ได้ทำงานที่ happy นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ ใช่บางคนเป็น specialist ไงที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า specialist สุดท้ายอ่ะเขาอาจไม่ได้ต้องการเป็นหัวหน้าก็ได้เขาอยากทำ
อืม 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 อืม
เขาสนุกกับการลงมือมากๆเขาอยาก
อืมอืม
หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นเงี้ย
เออน่ะคือความสุขของเขามากกว่า
เออ ใช่
เร็วๆนี้นะคะกำลังจะมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งของ CREATIVE TALK นะคะนั่นก็คือ People Performance Conference หรือ PPC 2025 นั่นเองนะคะปีนี้ไปจัดที่ไบเทคบางนานะคะความจุเพิ่มขึ้นนะมากันได้ถึง 2,000 คนเลยนะคะจัดวันที่ 2 เมษายนค่ะแล้วก็สามารถจะซื้อบัตรได้แล้วที่ Zip Event นะคะลองดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะสำคัญแล้วก็พิเศษสุดๆในปีนี้นะคะก็คือเราเพิ่มเวิร์กช็อปนะเพิ่มมา 2 วันเลยเต็มอิ่มเลยนะคะเพราะว่ามีหลาย feedback เลยนะคะที่บอกมาว่าชอบเรียนเวิร์กช็อปกับเรามากนะคะปีนี้ก็เลยจัดเป็นเวิร์กช็อป3ชั่วโมง เวิร์กช็อป3ชั่วโมงมีประมาณ8เวิร์กช็อปเลยนะคะในวันที่30มีนาคมแล้วก็1เมษายนนะคะไปลองดูรายละเอียดได้ที่ Zip Event นะคะทั้งงาน conference ก็ดีเวิร์กช็อปก็จุใจเหมาะทั้งกับ Leader Manager แล้วก็ทีมงานนะคะไปลองดูรายละเอียดกันแล้วพบกันวันที่2เมษายนที่ People Performance Conference ค่ะ